สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้จ้ากับคิวมินซีเครื่องดื่มคลอโรฟิลล์สกัดเข้มข้นนะครับ ตรงนี้นะครับเขาวงเล็บไว้ด้วยนะครับว่าเป็นวงเล็บน้ำองุ่นและมะนาว 20% ผสม ออร์แกนิกวัสกาสอัลฟาฟา ผักแคล คลอรีนและไฟเบอร์พูดง่ายๆก็คือนี่ครับใส่พวกคลอโรฟิลไปเต็มที่จ้ะนี่ชื่อตามผักก็อย่างเงี้ยจ้ะเป็นชื่อฝรั่งนิดนึงนะครับคือถ้าเกิดใครอยู่ในพวกวงการอะไร สุขภาพครับเราจะรู้จักชื่อผักพวกนี้นะครับเรียกยากดี <laughs> มาคราวนี้ชิมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะ เฮ้ยกลิ่นหอมนะอันนี้กลิ่นองุ่นขาวเลยกลิ่นองุ่นขาวเลยนะครับ นี่ส่วนสีนะครับก็นี่จ้าเขียวตามขวดนะจ๊ะเขียวเข้มๆอ่ะ เฮ้ยแต่ดมอ่ะกลิ่นองุ่นขาวอ่ะ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าองุ่นขาวมันเป็นพวกอะไรไม่รู้ใครเป็นบัญญัตินะครับว่าเนี่ย ว่าน้ำวิตามินเนี่ยต้องใช้องุ่นขาวนะครับคือถ้าเกิดคุณลองดมนะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเปรี้ยวมันเหมือนพวกน้ำวิตามินซีทั่วไปนะครับเพราะน้ำวิตามินซีทั่วไปที่มันขายเป็นขวดนะครับ ตามเซเว่นหรือตามท็อปเนี่ยเขาจะใช้องุ่นขาวเป็น base คุณลองไปอ่านส่วนประกอบดูอันนี้กินเหมือนกันไม่รู้ใครเป็นบัญญัตินะ <laughs> ว่าต้องกินองุ่นขาวโอเคครับเดี๋ยวคราวนี้ชัวชาติจะ อย่างแรกนะครับ มันจะเป็น องุ่นขาวผสมรสชาติน้ำผักแต่คราวเนี้ย ตรงเนี้ยเขาเขียนว่าเป็นองุ่นขาวและมะนาวเพียงก็คาดหวังความเปรี้ยวอยู่นะ มันก็แบบว่าความเปรี้ยวของมะนาวยังรู้สึกไม่ค่อยชัดเจนนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใส่พวกผักพวกนี้เข้าไปครับมันก็เลยมันไปกลบรสความเปรี้ยวของมะนาวแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็คือองุ่นขาวนะครับบวกกับพวกน้ำผักที่เอามารวมๆอ่ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับองุ่นขาวก็แบบอะไรรสชาติคล้ายๆแบบคุณกินน้ำวิตามินซีทั่วไปนะคุณลองมาดูเลยข้างขวดเขาจะเขียนว่าน้ำองุ่นขาวเป็นหลักนะครับอันนี้ก็น้ำองุ่นขาว 20% บวกน้ำมะนาวแล้วก็ใส่ผักเข้าไปแต่มะนาวอ่ะอยากได้เปรี้ยวกว่านี้เราเห็นเขียนคำว่าองุ่นขาวกับมะนาวเพื่อนก็รู้ว่าจะมีองุ่นขาวนะครับแล้วก็มีความเปรี้ยวของมะนาวแบบพวก อะไรอัญชันที่แบบใส่ไปแล้วเปรี้ยวขึ้นมานะครับไม่ใช่นะครับแบบเปรี้ยวอยู่กระจึงนึงอ่ะ คิดว่ารสผักมันน่าจะไปกบอ่ะเพราะพวกผักพวกคลอโรฟิลล์เนี่ยมันก็จะมีรสชาติของเขาใช่ไหมครับที่บอกว่า อย่างหนึ่งอ่ะเป็นผักออกมามันอาจจะไปกบมะนาวไอ เห็นครั้งแรกอ่ะองุ่นขาวแล้วมะนาวโอ้ยต้องได้องุ่นขาวแบบเปรี้ยวๆแน่ๆเลยเปรี้ยวอยู่กระจึงหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็มีรสชาติของพวกผักเข้ามาแทนใครกินน้ำพวกคลอโรฟิลล์นะครับหรือว่าน้ำผักปั่นเนี่ยเราจะรู้นะมันจะมีรสชาติอย่างนั้นอยู่ก็เป็นองุ่นขาวบวกผักปั่นนั่นแหละผักแบบพวกคลอโรฟิลล์ครับก็ถือว่าใช้ได้ก็ทำให้เอามากินง่ายดีครับ <laughs> ถ้าได้มะนาวเปรี้ยวอ่ะโอ้จะดีกว่านี้มากเลยอ่ะนะครับจะดีกว่านี้มากอ่ะ แต่ไม่เป็นไรจ้ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับโอเคครับจบการรีวิวคลิปนี้เป็นที่นี้ครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ